เพราะว่าบาปมันยังไม่ทันให้ผลมันให้ผลทันทีไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราโลภปุ๊บก็ตกนรกปั๊บมันไม่มี นะ หรือว่าให้ทานปุ๊บขึ้นสวรรค์ปั๊บมันไม่มีมันให้ไม่ทัน นะกรรมอย่างเดียวที่ให้ผล ต่อไปเลยก็คือมรรคกรรมโสดาปัตติมรรคเกิดดับลงก็โสดาปัตติผลเกิดต่อ หรือว่าสกทาคามีมรรคเกิดสกทาคามีมรรคเกิดต่อไม่อยู่กรรมเดียว เพราะฉะนั้นปัญญาไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะว่าไอ้กรรมที่มันจะให้ผลเนี่ย มันต้องมีเหตุปัจจัยอื่นๆนะเอาเฉพาะตัวกรรมมันเนี่ย ในชวนะ ในชวนะจิตเจ็ดขณะ กรรมมันยังให้ผลไม่เท่ากันเลยนะเขาเรียกนานักคณิกกรรมดวงที่หนึ่งให้ผลในชาตินี้ดวงที่เจ็ดให้ผลในชาติที่สองดวงที่สองถึงดวงที่หกให้ผลในชาติที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเรื่อยๆไม่ใช่รู้ง่ายนะ นะ เพราะฉะนั้น ไอ้คนที่จะเห็นความจริงอันนี้ว่า บาปต้องให้ผลบุญต้องให้ผลเนี่ย มันไม่ได้เห็นง่ายเลยเพราะมันไม่ได้ให้ผลเดี๋ยวนั้น หรือใกล้ๆกัน ก็เมื่อใดบาปย่อมให้ผลแก่บุคคลผู้ชั่วช้านั้นเมื่อนั้นบุคคลผู้ชั่วช้านั้นย่อมให้ย่อมเห็นแต่บาปเท่านั้นว่าเป็นบาปเออมันต้องให้ผลซะก่อน อ่าสมมุติ เราเกิด ไป ทำร้ายคน หรือว่าไปด่าว่าคน ให้เขาเจ็บใจเป็นต้น อ้าวต่อมาอีกปีหนึ่งหรืออีก สองปีเราโดนบ้างนะกรณีเดียวกันเลย ถูกคนมาทำร้ายหรือบางทีก็ไม่ได้ถูกคนทำร้ายหรอก เกิดได้รับอุบัติเหตุขึ้นมาเอง แต่อุบัติเหตุนั้นนะมันเหมือนกับที่เราได้ ได้เคยทำกับคนอื่นไว้ เราเคยด่าว่า ตำหนิติเตียนพูดคำหยาบกับคนอื่นอ้าว อีกห้าเดือนหกเดือนเราโดนบ้างเออแล้วก็นึกขึ้นมาได้รู้ขึ้นมาได้ว่าอ้าว ไอ้นี่ผลบาปมันตามมาให้นี่แหละ บุคคลผู้ลามกนั้นย่อมเห็นแต่บาปเท่านั้นว่าเป็นบาป เมื่อบาปมันให้ผลซะก่อน ฝ่ายบุคคลผู้เจริญก็คนดีย่อมเห็นกรรมอันเจริญคือกุศลกรรมทั้งหลายว่าเป็นบาป ตราบเท่าที่กรรมอันเจริญยังไม่ให้ผล โอ้อุตส่าห์ให้ทานรักษาศีลแผ่เมตตาโอ้ยทำทุกอย่าง ทำไมมันไม่ให้ผลดีแก่เราเลยเนาะ ก็เลยไม่เชื่อนะ แต่ว่าเมื่อใดกรรมอันเจริญย่อมให้ผลแก่บุคคลผู้เจริญนั้นคือคนดีทำกรรมดีเนี่ย ในการนั้นบุคคลผู้เจริญนั้นย่อมเห็นแต่กรรมอันเจริญเท่านั้นว่าเป็นกรรมอันเจริญแล้ว มันต้องคอยสอดส่องดังที่พระพุทธเจ้าบอกนะ นะปเรสังวิโลมานีนะปเรสังกตากตัง อัตโนวะอเวเคยะกตานิอกตานิจา บุคคลไม่ควรนำคำแสยงหูของผู้อื่นมาไว้ในใจ ไม่ควรแลดูกรรมที่ทำแล้วและไม่ได้ทำของผู้อื่นพึงแลดูกรรมที่ทำแล้วและไม่ได้ทำของตนเองเท่านั้น มันจะมีโอกาสเห็นผลของกรรมตัวเองได้โอ้เราให้ทานนะเราจึงมีคนเอาของมาให้เราอยู่เรื่อยเลย อ่ะเออเราเมตตาจึงมีคนเมตตาเรานะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสคาถา ในพระธรรมบทว่า แม้คนผู้ทำบาปย่อมเห็นบาปว่าดี ตลอดการที่บาปยังไม่ผลิตผลแต่เมื่อใดบาปผลิตผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นบาปว่าชั่ว ฝ่ายคนทำกรรมดีย่อมเห็นกรรมดีว่าชั่วตลอดการที่กรรมดียังไม่ผลิตผลแต่เมื่อใดกรรมดีผลิตผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีว่าดีเขาเรียกความสะสม ความสับสน แห่งกรรมและผลกรรม ไปเห็นกรรมดีว่าชั่ว ไปเห็นผลกรรมชั่ว ว่าเป็นผลของกรรมดีไปเห็นผลของกรรมดีว่า เป็น <coughs> มาจากกรรมชั่วอย่างเงี้ยมันสับสน นะสับสนเพราะว่าไม่ได้กำหนดให้ถูกต้องว่าไอ้กรรมดีที่เราทำตอนนี้มันยังไม่ได้ให้ผล ไอ้ที่มันให้ผลตอนนี้มันเป็น วิบากของกรรมชั่วในอดีตนะ มันต้องกำหนด ให้ตรงกันมันถึงจะเห็นได้แต่มันยากนะ ต้องฟังคำสอนเรียนคำสอนให้แจ่มแจ้งนะ จึงจะพอเห็นได้ว่าเออเราให้ทานแล้วเราจะยากจนนี่มันเป็นไปไม่ได้ แต่เราตนีแล้วเราจะร่ำรวยมันก็เป็นไปไม่ได้อีก เราไม่มีศีล นะ เราทำลายศีลฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้นเนี่ย แล้วเราจะ <coughs> มีความสุขมันเป็นไปไม่ได้ นะ จะเป็นความสุขได้ก็ต่อเมื่อ ทำศีลให้บริสุทธิ์อย่างนี้ ก็แลในเวลาจบคาถาเหล่านี้เทวดานั้นตั้งอยู่แล้วในโสดาปัตติผล เทวดานั้นหมอบลงที่พระบาททั้งสองของพระศาสดาอันเรี่ยรายด้วยจักร เป็น มหาปุริสลักษณะ นะที่ที่มีอยู่ในพระวรกาย ให้พระศาสดาทรงอดโทษว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ อันราคะยอมแล้วนี่ เราต้องเอาคำนี้มา ใส่กะโหลกเรานะว่าไอ้ชีวิตของเราเนี่ยมันหยาดเยิ้มด้วยราคะนะไม่ได้มีอะไรหรอก ความกำหนัดยินดีอันโทสะประทุษร้ายแล้วเล่าร้อนด้วยโทสะ หลงแล้วด้วยโมหะงงงวยด้วยโมหะอ่าสรุปอย่างนี้ <coughs> หยาดเยิ้มด้วยราคะ เล่าร้อนด้วยโทสะงงงวยด้วยโมหะงงงวยก็คือไม่รู้ เรื่องกรรมและผลกรรมว่ามันให้ผลกับตัวเราอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นมืดมนเพราะอวิชชา มืดมนก็คือว่า เหมือนกับเดินหลับตา หรือเหมือนเดินเอาผ้าผูกตาไปในที่มืดด้วย มันก็มองอะไรไม่เห็น ไม่เห็นอะไรก็ไม่รู้คุณไม่เห็นคุณทั้งหลายของพระพุทธเจ้า ได้กล่าวคำอันลามกชั่วช้าขอพระองค์จงอดโทษคำนั้นแก่ข้าพระองค์ แล้วยังมหาเศรษฐีให้อดโทษสมัยนั้นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ กล่าวสรรเสริญคุณของตน เบื้องพระพักตร์ของพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เทวดานี้แม้จะห้ามอยู่ว่าจงอย่ากระทำการอุปถากพระพุทธเจ้าเป็นต้น ก็ไม่อาจห้ามข้าพระองค์ได้เพราะศรัทธาเต็มอยู่แล้วนะ ข้าพระองค์แม้ถูกเทวดานี้ห้ามอยู่ว่าไม่ควรให้ทานก็ได้ให้อยู่นั่นแหละอ่าเป็นเราลองมีคนมาห้ามนี่โดยเฉพาะเป็นเทวดานี่เราก็ต้องเชื่อเนาะ แต่ท่านเศรษฐีไม่เชื่อเชื่อศรัทธาของตนเอง ข้าแต่ท่านข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี่คุณของข้าพระองค์มิใช่หรือ นี่แหละ ศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวเนี่ยเป็นคุณของพระ โสดาบันและของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีพระศาสดาตรัสว่าข้าบดี ท่านแลเป็นพระยะสาวกผู้โสดาบันมีศรัทธาไม่หวั่นไหวอาจละศรัทธา มีทัศนะ คือมัคคะปัญญา อันหมดจด ความที่ท่านถูกเทวดาผู้มีศักดิ์น้อยนี้ห้ามอยู่ก็ห้ามไม่ได้มันไม่ได้น่าอัศจรรย์นะ ก็ข้อที่บัณฑิตทั้งหลายในปางก่อนเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้นดำรงอยู่ในญาณอันยังไม่แก่กล้าก็มี ปัญญากมัสกตะปัญญานี่แหละแต่ยังไม่แก่กล้าถูกมารผู้เป็นใหญ่ในกามาวจรภพก็คือ ท้าวสวัตตีมารเนี่ยยืนอยู่ในอากาศแสดงหลุมฐานเพลิงลึกแปดสิบศอก โดยกล่าวว่าถ้าท่านจักให้ทานไซท่านก็จักไหม้ในนรกตรงหน้านี้แหละ แล้วห้ามว่าท่านอย่าได้ให้ทานก็ได้ยืนอยู่ ในท่ามกลางฝักดองดอกปทุมฝักดอกบัวให้ทานนี้แหละน่าอัศจรรย์ ขนาดว่า ไฟนรกอยู่ตรงหน้าหลุมนรกอยู่ตรงหน้า แล้วมารก็ยังมาอยู่ตรงหน้าไม่กลัวนะ เชื่อ ใน อานุภาพของทาน ไม่กลัวตาย นะ ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ทูลอ้อนวอนพระศาสดานำอดีตเรื่องมาแสดงว่าในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุง พาราณสีอันญาติทั้งหลายให้เจริญพร้อมด้วยเครื่องอุปกรณ์ทั้งปวงมีประการต่างๆดุจเทพกุมาร จึงถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาโดยลำดับมีอายุสิบหกปีเท่านั้น ถึงความสำเร็จในศิลปะทั้งปวงเมื่อบิดาร่วงไปพระโพธิสัตว์นั้นดำรงอยู่ในตำแหน่งเศรษฐี ให้สร้างโรงทานหกแห่งเศรษฐีทั้งหลายที่อยู่ในพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยลองคิดนะเอาแค่คิดนะยังไม่ต้องไปทำคิดให้โรงทานหน้าบ้านตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ยใครคิดได้บ้างเนี่ยสาธุสาธุเลยนะยังไม่ต้องให้แค่คิดก่อนนะไม่มีนะมันมีแต่จะปิดประตูแล้วกูก็จะหาทรัพย์เพิ่มนะก็ได้ให้สร้างโรงทานหกแห่งที่ประตูเมืองทั้งสี่ประตูสี่โรงทานท่ามกลางพระนครอีกหนึ่งแล้วก็หน้าบ้านอีกหนึ่งแล้วให้มหาทานรักษาศีลรักษาอุโบสถกรรมนี่ไม่ใช่ให้ทานอย่างเดียวยังรักษาศีลรักษาอุโบสถในวันแปดค่ำสิบห้าค่ำอยู่มาวันหนึ่งในเวลาอาหารเช้าเมื่อคนใช้นำเอาโภชนะอาหารเป็นที่ชอบใจมีรสเลิศต่างๆเข้าไปให้พระโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งเมื่อล่วงไปได้เจ็ดวันก็ได้ออกจากนิโรธสมาบัติกำหนดเวลาภิกขาจารแล้วคิดว่าวันนี้เราไปยังประตูเรือนของพระราณสีเศรษฐีจึงสมควรดังนี้แล้วคือสมควรที่จะไปอนุเคราะห์เขานะจึงเคี้ยวไม้ชำระฟันชื่อนาคระดาล้างหน้าที่สระอโนดายืนที่พื้นมโนศิลานุ่งแล้วผูกรัดประคตห่มจีวรถือบาตรดินอันสำเร็จด้วยฤทธิ์เหาะมาทางอากาศพอคนใช้นำอาหารเข้าไปให้พระโพธิสัตว์ก็ได้ยืนอยู่ที่ประตูเรือนพระโพธิสัตว์เห็นดังนั้นก็ลุกจากอาสนะแสดงอาการนอบน้อมแล้วแลดูบุรุษผู้ทำการงานบุรุษก็กล่าวว่ากระผมจะทำอะไรขอรับท่านพระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่าท่านจงไปนำบาตรของพระผู้เป็นเจ้ามาทันใดนั้นไอ้มารนี่มันก็ไม่มีหน้าที่อย่างอื่นเนาะหน้าที่ทำลายล้างความดีและชีวิตของผู้อื่นมารผู้มีบาปสั่นสะท้านลุกขึ้นแล้วคิดว่าพระปัจเจพุทธเจ้านี้ไม่ได้อาหารมาแล้วเจ็ดวันจนถึงวันนี้ในวันนี้เมื่อไม่ได้อาหารก็จักชิบหายนะก็คือจักปรินิพพานเราจะกระทำพระปัจเจพุทธนาปัจเจพุทธเจ้านี้ให้นิพให้พินาศโอ้โหพยายามทำความคิดของมารเอาไว้ในใจแล้วเราจะรู้ว่าเรานี่แหละชิบหายเองนะเรานี่แหละทำลายตัวเองเราจะกระทำพระปัจเจพุทธเจ้านี้ให้พินาศและจะกระทำอันตรายแก่ทานของเศรษฐีทำมันหลายๆอย่างเขาจะให้ทานก็ทำลายทานเขาอยากจะมีชีวิตอยู่ก็ทำลายชีวิตไปซะเลยนี่แม่สมเป็นมารน่าให้รางวัลจริงๆเนาะดังนี้แล้วจึงรีบมาในขณะนั้นทันทีแล้วเนรมิตหลุมฐานเพลิงประมาณแปดสิบศอกในระหว่างวัตถุสถานที่ตั้งคือในระหว่างพระปัจเจพุทธเจ้ากับพระโพธิสัตว์นี่แหละหลุมฐานเพลิงนั้นเต็มด้วยฐานเพลิงไม้ตะเคียนไฟลุกโพลงมีแสงโชติช่วงปรากฏเหมือนอเวจีมหานรกโอ้โห อะไรจะป่านนั้นมหานรกมาปรากฏตรงหน้า ก็มารคั้นเนรมิตหลุมฐานเพลิงแล้วตนเองได้ยืนอยู่ในอากาศ บุรุษรับใช้ มาจะรับบาตรพระปัจเจพุทธเจ้าก็กลัวนะ เกิดความกลัวอย่างใหญ่หลวงก็รีบกลับมาพระโพธิสัตว์ถามว่าพ่อเธอกลับมาแล้วหรือ บุรุษนั้นกล่าวว่านายหลุมฐานเพลิงใหญ่นี้ไฟติดโพรงมีแสงโชติช่วงอยู่ ในระหว่างสถานที่ตั้งเมื่อเป็นเช่นนั้นคนอื่นๆรวมความว่าคนผู้มาแล้วทั้งหมดทั้งหมด ถึงความกลัวรีบหนีไปโดยเร็วโอ้ใครมันจะอยู่เนาะ นรกมาปรากฏตรงหน้านี่ แล้วถ้าเราอะ เอาไม่ต้องนรกก็ได้ <coughs> เอาว่า ความตายมาถึงตรงหน้านี่ เราจะกลัวไหม จะหนีไหม หรือจะสู้ แต่ถ้าคนฉลาดนี่ ต้องสู้นะหนีมันไม่พ้นหรอกไอ้ความตายสู้มันด้วยศรัทธาสู้มันด้วยศีลนี่แหละเนาะ ต้องชนะมันแน่ นะพระโพธิสัตว์คิดว่าวันนี้วะสวัสดีมารผู้ประสงค์จะทำอันตรายแก่ทานของเรา ก็จักเป็นผู้ประกอบขึ้นซึ่งนรกอเวจีนี่แหละแต่ว่าสวัสดีมาร นั้นย่อมไม่รู้ว่าเราเป็นผู้อันร้อยมารพันมารแสนมารให้หวั่นไหวไม่ได้ วันนี้เราจะรู้ว่าเราหรือมารมีกำลังมากมีอานุภาพมากโอ้คิดแบบนี้เลยนะ คือถ้าไม่เชื่อมั่นในบุญเนี่ยจะไม่คิดแบบนี้ ครั้นคิดแล้วตนเองจะถือเอาถาดอาหารที่เขาตระเตรียมไว้นั้นนั่นแหละออกไปจากเรือนยืนอยู่ฝั่งของหลุมฐานเพลิงแล้วแลดูในอากาศเห็นมารจึงกล่าวว่าท่านเป็นใคร เราก็เป็นมารพระโพธิสัตว์ถามว่าหลุมฐานเพลิงนี้ท่านเนรมิตไว้หรือโอ้ เออเราเนรมิตพระโพธิสัตว์ถามว่าต้องการอะไร มารกล่าวว่าเพื่อต้องการทำอันตรายแก่ทานของท่านและเพื่อต้องการให้ชีวิตครอบพระเจพุทธเจ้าพินาศไป โอ้โห ทำอันตรายได้ <coughs> เจ็บแสบนะ คือบุญก็ ทำให้พินาศและยังชีวิตของพระอรหันต์ก็ยังให้พินาศอีก สมเป็นมารพระโพธิสัตว์กล่าวว่าเราจักไม่ให้ท่านทำอันตรายนี่พระพุทธเจ้าเกิดมา เพื่อกำจัดมาร และ เพื่อแสดงว่าบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ได้จริงๆนะ เราจักไม่ให้ท่านทำอันตราย ทานของตัวเราเองนี่แหละและจักไม่ให้ท่านทำอันตรายแก่ชีวิตของพระเจ้าพุทธเจ้าเนี่ยพุทธเจ้าอุบัติมาเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นจริงๆวันนี้เราจักรู้ว่าเราหรือท่านมีกำลังมากมีอานุภาพมากอืม เป็นเรานี่ วิ่งหนีแน่ๆเนาะเพราะเราไม่มี ปัญญาที่จะรู้คุณของทานของศีล ของ กุศลทั้งหลาย จึงยืนที่ฝั่งหลุมฐานเพลิงแล้วกล่าวว่าข้าแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เจริญข้าพเจ้า แม้จะมีหัวลงตกไปในหลุมฐานเพลิงแม้นี้ก็จักไม่หวนกลับหลังไม่ถอยหลังเลย ขอท่านจงรับ โภชนะอาหารที่ข้าพเจ้าถวายอย่างเดียวแล้วกล่าวคาถานี้ว่า ข้าพเจ้าจะตกนรกมีเท้าขึ้นเบื้องบน มีศีรษะลงเบื้องล่างก็ตามข้าพเจ้า จักไม่ทำกรรมอันไม่ประเสริฐคือตนีไม่ให้ทานจักไม่ทำ ขอนิมนต์ท่านรับก้อนข้าวเถิด ในคาถานั้น ประมวลสรุปความว่าท่านผู้เจริญถ้าข้าพเจ้าเมื่อจะถวายบิณฑบาตแก่ท่าน จะเป็นผู้มีเท้าขึ้นไปเบื้องบน มีศีรษะลงเบื้องล่างตกลงไปยังนรกนี้แน่โวยแน่แท้แม้ถึงอย่างนั้นข้าพเจ้า จะไม่กระทำการไม่ให้ทานและไม่ รักษาศีลซึ่งเรียกว่าอนริยะไม่ประเสริฐ เพราะท่านผู้ประเสริฐคืออริยะบุคคลไม่กระทำ แต่ผู้ไม่ประเสริฐคือคนชั่วเท่านั้น กระทำอย่างนั้นขอนิมนต์ท่านรับก้อนข้าวที่ข้าพเจ้าถวายอยู่นี้เถิดนี่ นะ จักไม่ ตนีและจักไม่ทำลายศีลที่เป็นที่พึ่งทานศีลภาวนานี่เป็นที่พึ่ง ของเราเราทำลายก็ทำลายที่พึ่งของเรา จะทำลายทำไมเล่า ในเมื่อที่พึ่ง มันเป็นที่ให้ประโยชน์สุขกำจัดทุกภัยแต่คนไม่รู้ก็นึกไปว่า ไอ้ความตนีนี่แหละให้ความสุข ไอ้โลภโกรธหลงแล้วผิดศีลนี่แหละให้ความสุข มันจะให้ได้ยังไงนะ ในในเมื่อตัวมันเองทำลายตัวมันเองอยู่แล้ว พระโพธิสัตว์คัดกล่าวอย่างนี้แล้วมีการสมาทาน ถือเอาอย่างมั่นคงนะกล่าวอย่างมั่นคงว่าข้าพเจ้าจักสมาทาน การให้ทานและศีลก็ถือถาด พัดอาหารแล่นไปทางเบื้องบนหลุมฐานเพลิง เดินไปเลย ทันใดนั้นเอง ดอกปทุมใหญ่ดอกหนึ่งบานเต็มที่เกิดขึ้นเป็นชั้นๆจากพื้นหลุมฐานเพลิงอันลึกแปดสิบศอกผุดขึ้นรับเท้าทั้งสองของพระโพธิสัตว์แต่นั้น เกสรบัวนะมีขนาดเท่าทนานใหญ่ผุดขึ้นตั้งอยู่เหนือศีรษะของพระมหาสัตว์แล้วร่วงลงมาได้กระทำร่างกายทั้งสิ้น ให้เป็นเสมือนโปรยด้วยละอองทองนี่ ด้วยบุญนะพระโพธิสัตว์นั้นยืนอยู่ที่ฝักดอกปทุม บุญอะไรเนี่ย ก็ศรัทธา ศีล จาคะปัญญานี่แหละ ยังโภชนะอาหารมีรสเลิศต่างๆให้ประดิษฐานลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นรับโภชนะนั้นแล้วกระทำอนุโมทนาโยนบาตรขึ้นในอากาศ เมื่อมหาชนเห็นอยู่นั่นแลแม้ตนเองก็เหาะขึ้น สู่เวหาสตรงไปป่าหิมพานต์เหมือนเหยียบย่ำ กลีบเมฆฝนมีประการต่างๆไปฉะนั้น ฝ่ายมารแพ้แล้วก็ถึงความโทมนัสนะเสียใจไปยังสถานที่อยู่ของตนนั่นเอง ส่วนพระโพธิสัตว์ยืนอยู่บนฝักดอกปทุมแสดงธรรมแก่มหาชน โดยพรรณนาถึงทานและศีลอันมหาชนแวดล้อมเข้าไปยังนิเวศของตนกระทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น ตลอดชีวิตแล้วไปตามยถากรรม อันนี้พุทธเจ้าเป็นผู้ชนะตนนะ ชนะได้ยังไง อาโกเทนะชิเนโกทังอสาทุงสาธุนาชิเนชิเนกทาริยังดาเนนาสัจเจนาลิกวาทินัง พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ ชนะคนชั่วด้วยความดีชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ชนะคนพูดเหลวไหลด้วยคำจริงไอ้มารเนี่ยมันโกรธใช่ไหม ไอ้มารเนี่ยมันชั่วไอ้มารนี่มันตระหนี่ไอ้มารเนี่ยมัน พูดสิ่งไม่จริงไม่ให้ให้ทานเนี่ย แต่พระโพธิสัตว์ไม่กลัวเลยนะเอาชนะได้ ด้วย ศรัทธาด้วยเมตตาเป็นต้นนั่นแหละ พระโพธิสัตว์พระศาสดาตรัสว่าคหบดีข้อที่ท่านผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะคือเป็นพระโสดาบันเนี่ยสมบูรณ์ด้วยปัญญา สัมมาทิฏฐิเห็นอริยสัจสี่แล้วอย่างนี้อันเทวดาให้หวั่นไหวไม่ได้ในบัดนี้ไม่น่าอัศจรรย์หรอก สิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายได้กระทำไว้แม้ในกาลก่อนเท่านั้นน่าอัศจรรย์ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงสืบต่ออนุสนธิ คือสืบเรื่องราวประชุมชาดกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้นได้ปรินิพพานแล้วณที่นั้นเองส่วนพาราณสีเศรษฐีผู้ทำมารให้พ่ายแพ้ยืนอยู่บนฝักดอกปทุมแล้วถวายบิณฑบาตแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้นคือเราเองแหละขทิรังคารชาดกจบ ชาดกนี้มีผู้ตรัสรู้ธรรม นับประมาณไม่ได้ก็ขอให้อริยทรัพย์มีศรัทธาศีล หิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญา จงมาตั้งมั่น ให้ประโยชน์สุขกำจัดทุกข์ ให้แก่ท่านทั้งหลายถึงพระนิพพานโดยพลันทุกท่านเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาภวัตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ